วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องที่อาจจะฟังดูแปลกๆนิดนึงนะคะ เรื่องที่กัมพูชาเสนอชื่อโดนัลด์ทรัมป์ชิงรางวัลโนเบลสันติภาพนะคะ
ครับผมสวัสดีครับ ซึ่งเรื่องนี้จริง ๆ แล้วมันไม่ใช่แค่เรื่องแปลกนะ แต่มันสะท้อนกลยุทธ์บางอย่าง
ใช่ค่ะ เขาบอกว่าเหมือนเป็น DNA ทางการทูตของกัมพูชาเลยที่ใช้มานานมากแล้ว เพื่อเอาตัวรอดสร้างสมดุลอะไรแบบนี้
ถูกต้องครับ เป็นยุทธศาสตร์ที่ใช้มากว่า 150 ปีเลยนะ วันนี้เราจะใช้ข้อมูลทั้งบทวิเคราะห์ประวัติศาสตร์ ภูมิรัฐศาสตร์ สถานการณ์ปัจจุบันมาลองถอดรหัสกันดูครับ
น่าสนใจมากค่ะ
ตั้งแต่ยุคอาณานิคมนู่นเลย มาจนถึงเกมปัจจุบันระหว่างมหาอำนาจ
และที่สำคัญคือ แล้วไทยเราล่ะ จะมองเรื่องนี้ยังไงดี จะรับมือยังไงเพื่อประโยชน์ของเราเอง
ใช่เลยครับ นั่นคือเป้าหมายที่เราจะคุยกันวันนี้
โอเคค่ะ งั้นเราเริ่มที่ปัจจุบันก่อนเลยไหมคะ ที่บอกว่าหัวใจหลักคือการไต่เส้นลวดระหว่างจีนกับสหรัฐ อันนี้มันเป็นยังไงคะ
ครับ คือหลักๆ เลยกัมพูชาตอนนี้พยายามสร้างสมดุลอย่างมากนะครับ ด้านหนึ่งเลยก็คือจีนครับ ที่เป็นเหมือนมิตรเหล็กกล้าของเขาเลย
มิตรเหล็กกล้า
ครับ เป็นผู้ลงทุนรายใหญ่มากๆ พวกโครงสร้างพื้นฐาน ถนน เขตเศรษฐกิจพิเศษ ล่าสุดก็คลองฟูนันเทโช หรือแม้แต่ฐานทัพเรือเรียม
อือหือ ลงทุนเยอะจริง
แล้วก็ยังเหมือนคอยค้ำจุนรัฐบาล CPP ของฮุนเซน แล้วก็ตอนนี้ฮุนมาเน็ตด้วย ทั้งการทูตการทหาร คือแทบจะไม่มีเงื่อนไขเลยครับ
ๆ เหมือนมีพี่ใหญ่หนุนเต็มที่เลยนะคะ แต่อีกฝั่งหนึ่งสหรัฐ US ก็ยังอยู่ใช่ไหมคะ ไม่ได้หายไปไหน
ถูกต้องครับ สหรัฐก็สำคัญมากในฐานะลูกค้ารายใหญ่ที่สุด
ลูกค้า
ใช่ครับ เป็นตลาดส่งออกอันดับหนึ่งเลย โดยเฉพาะพวกเสื้อผ้า สิ่งทอ มูลค่านี่มหาศาลเป็นหมื่นล้านเหรียญ
โห เส้นเลือดใหญ่ทางเศรษฐกิจเลยนะเนี่ย
ใช่ครับ และพอมายุคของคุณมาเน็ตที่จบเวสต์พอยต์มาเนี่ย ก็ยิ่งเหมือนเป็นไพ่ใบใหม่ของเขา
ไพ่ใบใหม่หมายถึงยังไงคะ
ก็คือช่วยสร้างภาพลักษณ์ให้ดูเป็นมิตรกับตะวันตกมากขึ้น ลดภาพว่าต้องพึ่งจีนตลอดเวลา เพิ่มอำนาจต่อรองให้ตัวเองไงครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ แล้วทีนี้การเสนอชื่อทรัมป์ล่ะคะ มันเข้ามาเกี่ยวตรงไหน แค่เอาใจหรือว่ามีอะไรซับซ้อนกว่านั้นคะ
ต้องบอกว่ามันเป็นจังหวะที่พอดีมากครับ คือช่วงนั้นมันมีเรื่องความขัดแย้งชายแดนไทยกัมพูชาปี 2025 ใช่ไหมครับ แล้วก็ประจวบเหมาะกับตอนที่ทรัมป์ขู่จะขึ้นภาษีสินค้านำเข้าแบบสูงมาก
อ๋อ ค่ะ ค่ะ จำได้
กัมพูชาก็เลยเดินเกมเร็วเลย ยอมรับให้ทรัมป์เข้ามาช่วยไกล่เกลี่ยเรื่องชายแดน
แล้วก็ตอบแทนด้วยการเสนอชื่อชิงโนเบล
ประมาณนั้นนะครับ แลกกับการที่สหรัฐลดภาษีที่เคยขู่ว่าจะขึ้นถึง 36%ซึ่งถ้าโดนจริงนี่เศรษฐกิจแย่แน่ๆ เหลือแค่ 19%
โห พลิกเกมเก่งเหมือนกันนะคะเนี่ย คือได้ประโยชน์หลายต่อเลย ทั้งเรื่องชายแดน ทั้งรอดเรื่องภาษี แถมผู้นำใหม่ก็ได้หน้าด้วย
ใช่ครับ เป็นการบริหารสถานการณ์ที่น่าสนใจมาก
แต่ การเล่นแบบนี้มันไม่เสี่ยงเหรอคะที่จะทำให้อีกฝั่งอย่างจีนรู้สึกไม่พอใจ
ก็เป็นความเสี่ยงที่เขาคงประเมินมาแล้วล่ะครับ คือมันเป็นการส่งสัญญาณไกลๆว่ากัมพูชาไม่ได้เลือกข้างใครตายตัวนะ มีทางเลือกเสมอ ซึ่งยุทธศาสตร์แบบนี้จริงๆ มันไม่ใช่เรื่องใหม่เลยนะ
ไม่ใหม่
ครับ มันมีรากฐานมานานมาก ย้อนไปได้ถึงศตวรรษที่ 19 เลย สมัยสมเด็จพระนโรดมนนท์
โห นานขนาดนั้นเลยเหรอคะ ตอนนั้นสถานการณ์เป็นยังไงคะ
ตอนนั้นกัมพูชาก็ลำบากครับ โดนขนาบข้างเลย ทั้งจากสยามเรานี่แหละ TH แล้วก็เวียดนาม VN คือกำลังจะแย่แล้วกำลังจะถูกแบ่งเค้ก
แล้วพระองค์ทำยังไงคะถึงรอดมาได้
ท่านก็ใช้กลยุทธ์คล้ายๆกันนี้แหละครับ คือหันไปพึ่งอำนาจที่ 3 ที่อยู่ไกลออกไป ก็คือฝรั่งเศส ยอมลงนามเป็นรัฐในอารักขาของฝรั่งเศส ปี 1863 เพื่อมาคานอำนาจสยาม
อ๋อ ดึงฝรั่งเศสเข้ามาคานสยาม
ใช่ครับ แต่ที่เหนือชั้นกว่านั้นคือ ในขณะเดียวกันก็แอบส่งสารลับไปบอกสยามนะ ว่าที่ยอมฝรั่งเศสนะเพราะโดนบังคับ
ฮะ จริงเหรอคะ
จริงครับ แล้วยังไม่พอ ยังแอบไปทำสัญญาลับกับสยามซ้ำอีกชั้นหนึ่ง เพื่อยืนยันว่าจริง ๆ แล้วยังเป็นประเทศราชของสยามอยู่นะ
โห สุดยอดเลยค่ะ การทูตสองหน้าของจริง
ใช่ครับ เป็นการทำให้มหาอำนาจตอนนั้นคือทั้งสยามทั้งฝรั่งเศส งงๆ ไม่แน่ใจสถานะที่แท้จริง มันก็เลยเกิดพื้นที่ให้กัมพูชาพอจะหายใจหายคอได้บ้าง
ถึงแม้สุดท้ายจะเสียอธิปไตยให้ฝรั่งเศสไป แต่ตัวรัฐเองก็ยังอยู่รอดไม่ได้ถูกสยามกับเวียดนามแบ่งไป
ถูกต้องครับ ตัวรัฐรอดนี่คือเป้าหมายหลัก
เข้าใจแล้วค่ะ ชัดเจนเลยว่านี่เป็นรูปแบบการทูตเพื่อความอยู่รอดที่สืบทอดกันมาจริงๆ ทีนี้พอมองกลับมาที่ไทยเราบ้างล่ะคะ เราควรจะมองเพื่อนบ้านที่ใช้กลยุทธ์แบบนี้ยังไงดี แล้วนโยบายของเราควรจะเป็นแบบไหนคะถึงจะได้ประโยชน์ที่สุด
ครับ อันดับแรกเลยผมว่าต้องเข้าใจธรรมชาติเขาก่อน ยอมรับว่านี่คือ playbook คือกลยุทธ์ ไม่ใช่อารมณ์ชั่ววูบ พอเราเข้าใจตรงนี้
We have identified multiple intrusions along the border.
การตอบสนองของเราก็จะ เยือกเย็นขึ้น ยึดผลประโยชน์ชาติเป็นหลัก
This requires our immediate attention
คือไม่ต้องไปหัวเสียกับทุกการเคลื่อนไหวของเขา
and a decisive response.
ประมาณนั้นครับ อย่างที่สองคือต้องชิงพื้นที่สื่อสารด้วยทำการทูตสาธารณะเชิงรุกไปเลย สื่อสารมุมมองจุดยืนของไทยให้ชัดเจน ให้โลกเข้าใจ อย่าปล่อยให้เกิดสุญญากาศหรือความเข้าใจผิด
อันเนี้ยสำคัญนะคะ เรื่องการสื่อสาร
ๆ ครับผม อย่างที่ 3 ก็คือเรื่องเศรษฐกิจ ต้องสร้างอำนาจต่อรองทางเศรษฐกิจให้เราทำให้ไทยเป็นคู่ค้า เป็นผู้ลงทุนที่สำคัญมากๆสำหรับเขา จนการจะมามีเรื่องขัดแย้งกับไทยเนี่ย มันมีต้นทุนสูงเกินไป
ใช้เศรษฐกิจเป็นเครื่องมือ
ใช่ครับ อาจจะใช้กรอบความร่วมมือที่มีอยู่แล้วอย่าง ACMCS หรือ RCEP พวกนี้มาช่วยสร้างกติกาสร้างความผูกพันทางเศรษฐกิจให้มากขึ้น
แล้วเรื่องอาเซียนล่ะคะ การดึงอาเซียนเข้ามามีบทบาทมันจะช่วยได้มากน้อยแค่ไหน
สำคัญมากครับ ไทยเราควรต้องกลับมามีบทบาทนำในการผลักดันให้อาเซียน มีกลไกจัดการความขัดแย้งภายในภูมิภาคที่มีประสิทธิภาพจริง ๆ จังๆสักที เพื่อป้องกันไม่ให้มหาอำนาจข้างนอกเข้ามาแทรกแซงได้ง่าย ๆ และเราก็ควรต้องแสดงบทบาทนำในเวทีนี้อย่างแข็งขันด้วยครับ
สรุปแล้วก็คือชัยชนะของไทยในเกมความสัมพันธ์นี้ อาจจะไม่ใช่การเผชิญหน้า หรือการเอาชนะคาขานกันตรงๆ แต่เป็นการบริหารความสัมพันธ์อย่างมีชั้นเชิง อย่างเข้าใจ เพื่อสร้างสภาวะที่ยุทธศาสตร์เอาตัวรอดของกัมพูชาเนี่ยมันต้องสอดคล้องกับผลประโยชน์ของไทยไปด้วย
ถูกต้องครับ คือการมีเพื่อนบ้านที่มีเสถียรภาพ มั่นคง มั่งคั่ง แล้วก็มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันบนพื้นฐานผลประโยชน์ร่วมกัน
I remember the explosion, then
นั่นคือดีที่สุด
ค่ะเข้าใจเลยค่ะ
nothing. When I woke up, everything had changed.
ครับ แล้วก็ อาจจะขอทิ้ง ท้ายเป็นคำถามชวนคิดไว้นิด
The scars you see are a constant reminder of that day.
นึงนะครับว่า นอกจากเกมการเมืองระดับรัฐต่อรัฐแล้วเนี่ย
ไม่แน่ใจว่าต้องการให้เราเจรจากับธนาคารไหมครับเพื่อที่จะได้ปรับโครงสร้างหนี้ครับ
ไอ้ความผูกพันทางประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม
เดี๋ยวผมดำเนินการให้เลยครับ
หรือความสัมพันธ์ระหว่างผู้คนจริง ๆ ของไทยกับกัมพูชาที่มันลึกซึ้งมากๆเนี่ย มันจะพอเป็นอีกกลไกหนึ่งได้ไหม
สัญญาอนุญาโต ตุลาการไกล่เกลี่ยออนไลน์
ที่จะเข้ามาช่วยสร้างความเข้าใจ ลดความหวาดระแวง หรืออาจจะเสนอทางออกใหม่ๆ ให้กับความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนนี้ได้บ้าง
น่าสนใจมากค่ะ เป็นคำถามที่ต้องขบคิดกันต่อจริง ๆ ค่ะสำหรับ Deep Dive วันนี้ก็คงต้องลาไปเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับผม สวัสดีครับ